ลองจินตนาการดูนะคะว่าถ้าการปฏิวัติ เอ ไอ ทั้งหมดเลย ตั้งแต่ ChatGPT ที่เราใช้กัน ไปจนถึงรถยนต์ไร้คนขับ หรือว่าเอ่อการค้นพบยาใหม่ๆ ที่จะเปลี่ยนโลก ทุกอย่างที่ว่ามานี้ขึ้นอยู่กับบริษัทแค่บริษัทเดียว ฟังดูเหมือนพล็อตหนังไซไฟเลยใช่ไหมคะ แต่เชื่อไหมคะว่านี่คือเรื่องจริงที่กำลังเกิดขึ้นในโลกเทคโนโลยีตอนนี้เลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงกลยุทธ์ของบริษัทที่ว่านี้ นั่นก็คือ TSMC ค่ะ โดยจะมองไปข้างหน้าถึงปี สองพันยี่สิบหก แล้วก็ไกลกว่านั้นด้วย แหล่งข้อมูลของเราวันนี้มาจากบทวิเคราะห์เชิงลึกที่ชื่อว่า TSMC สองพันยี่สิบหก The Global เอ ไอ Semiconductor Hegemony ภารกิจของเราก็คือการหาคำตอบว่าทำไมบริษัทนี้ถึงกลายเป็นผู้กุมชะตาโลก เอ ไอ อะไรคือความท้าทายที่แท้จริงที่พวกเขากำลังเจออยู่ แล้วพวกเขากำลังเดินหมากบนกระดานโลกใบนี้ยังไง เอาล่ะมาเริ่มแกะดูเรื่องนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ขอเปิดด้วยตัวเลขจากปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมาที่แบบเห็นแล้วต้องขยี้ตาเลย รายได้ของ TSMC โตขึ้นถึง สามสิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ไปแตะที่ หนึ่งจุดสอง แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ
ครับ
ตัวเลขมันมหาศาลมาก แต่สิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่ารายได้ คือตัวเลขอีกตัวหนึ่งค่ะ อัตรากำไรขั้นต้นหรือ gross margin ที่สูงถึง หกสิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์
โห หกสิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ในโลกธุรกิจตัวเลขระดับนี้มันไม่ใช่แค่แปลว่าทำธุรกิจเก่ง แต่มันคือสัญญาณของการผูกขาดเลย มันบอกเราว่า TSMC ไม่ได้แค่ขายชิป แต่กำลังเป็นคนกำหนดราคาอนาคตของ เอ ไอ
ใช่เลยครับ ตัวเลข หกสิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์นี้มันน่าทึ่งมากจริง ๆ มันสะท้อนว่าลูกค้าอย่าง Apple Nvidia หรือแม้กระทั่ง Google เนี่ย คือแทบไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องจ่าย และที่สำคัญคือที่มาของอำนาจนี้ มันไม่ได้มาจากการผลิตเยอะๆ แต่มันมาจากการมีเทคโนโลยีที่คนอื่นไม่มี ในบทวิเคราะห์ระบุชัดเจนเลยครับว่า ขุมทรัพย์หลักในตอนนี้คือเทคโนโลยี สาม นาโนเมตร หรือที่เรียกว่า เอ็น สาม
เอ็น สาม นะคะ
ครับ ซึ่งทำเงินให้บริษัทเกือบ หนึ่ง ใน สาม ของรายได้ทั้งหมดในไตรมาสล่าสุดเลย
โห
มันคือการตอกย้ำว่า TSMC ไม่ใช่แค่โรงงาน แต่เป็นมหาอำนาจทางเทคโนโลยีที่กุมของที่ทุกคนต้องการ
เข้าใจเลยค่ะว่าเขามีเทคโนโลยีที่ดีที่สุด แต่หลายบริษัทก็ทำเงินได้เยอะ อะไรที่ทำให้เรื่องนี้เป็นเรื่องของ เอ ไอ โดยเฉพาะล่ะคะ แค่เพราะ เอ ไอ ต้องใช้ชิปเยอะๆ หรือว่ามันมีอะไรพิเศษเกี่ยวกับชิปที่ TSMC ทำกันแน่
เป็นคำถามที่ดีมากครับ มันคืออย่างหลังเลยครับ ชิปที่ใช้สำหรับ เอ ไอ สมัยใหม่ มันซับซ้อนกว่าชิปในคอมพิวเตอร์ทั่วไปแบบหลายเท่าตัวเลย มันต้องการทั้งความเร็ว ความแม่นยำ และก็ประสิทธิภาพด้านพลังงานในระดับสูงสุด ซึ่งตอนนี้มีแค่ TSMC ที่ผลิตชิป สาม นาโนเมตรที่ว่านี้ได้ในปริมาณมาก และก็มีคุณภาพคงที่ด้วยครับ
อืม ในบทวิเคราะห์มีการอ้างคำพูดของ ซี อี โอ ดร ซี ซี เว ที่บอกว่า เอ ไอ ไม่ใช่ฟองสบู่ แต่เป็น endless trend หรือเทรนด์ที่ไม่มีวันสิ้นสุด ซึ่งฟังดูดีมากเลยนะคะ ในมุมการตลาด แต่เราก็ได้ยินคำแบบนี้มาแล้วกับกระแสเทคโนโลยีก่อนๆ มันมีความเสี่ยงไหมคะว่า demand มหาศาลตอนนี้เป็นแค่ช่วงตื่นทอง ที่ทุกคนแห่สร้าง เอ ไอ ของตัวเอง แล้วมันอาจจะแผ่วลงในอนาคต
เป็นข้อสังเกตที่เฉียบคมมากครับ แล้วหลายคนก็กังวลแบบนั้นจริง ๆ แต่หลักฐานที่บทวิเคราะห์ชี้ให้เห็นเนี่ย มันเอ่อมันหนักแน่นกว่าคำพูดของ ซี อี โอ มากครับ
เหรอคะ คืออะไรคะ
หลักฐานที่ว่าก็คือพฤติกรรมของลูกค้าครับ
พฤติกรรม
ใช่ครับ ตอนนี้กลุ่มผู้บริการคลาวด์ยักษ์ใหญ่ หรือที่เขาเรียกกันว่า Hyperscalers อย่าง Amazon Web Services Microsoft Azure Google Cloud
อ๋อ ค่ะ
พวกเขากำลังทำสงคราม เอ ไอ กันอย่างดุเดือดเลย แล้วก็รู้ดีว่าใครแพ้ใครชนะเนี่ย มันวัดกันที่ใครมีชิปประมวลผลที่ดีที่สุดและมากที่สุดในมือ
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นคือ บริษัทเหล่านี้ไม่ได้แค่ต่อคิวสั่งซื้อนะครับ
แต่ว่า
แต่ยอมจ่ายเงินล่วงหน้าเป็นเงินมหาศาล เพื่อจองกำลังการผลิตของ TSMC ยาวไปอีกหลายปีข้างหน้าเลยครับ
จ่ายล่วงหน้าเลยเหรอคะ
ใช่ครับ นี่ไม่ใช่การเก็งกำไร แต่มันคือการเดิมพันอนาคตของบริษัทตัวเองเลย มันคือภาพที่ชัดเจนที่สุดของคำว่า คนคุมก๊อกน้ำ
อืม
ถ้า TSMC ปิดก๊อก หรือแค่ลดแรงดันน้ำลงนิดเดียว การปฏิวัติ เอ ไอ ทั้งโลกก็อาจจะสะดุดได้ทันทีเลย
โอ้โห ภาพชัดเจนมากเลยค่ะ คือจ่ายเงินก่อนเพื่อการันตีว่าจะไม่ตกขบวนรถไฟสาย เอ ไอ ขบวนนี้
ถูกต้องครับ และเพื่อตอกย้ำภาพนี้ให้ชัดขึ้นไปอีกนะ TSMC เองเพิ่งจะปรับคาดการณ์การเติบโตของตลาดชิป เอ ไอ Accelerator หรือชิปสำหรับเร่งการประมวลผล เอ ไอ โดยเฉพาะ จากเดิมที่คาดว่าจะโตธรรมดา ตอนนี้พวกเขาคาดว่าจะโตในระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ต่อปีแบบทบต้น หรือ ซี เอ จี อาร์
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ต่อปี
ใช่ครับ ไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเก้า เลยทีเดียว มันคือการประกาศว่าคลื่นสึนามิลูกนี้เพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้นเองครับ
โอเคค่ะ ภาพชัดเจนมากว่า TSMC คือผู้กุมเกมในปัจจุบัน แต่ในโลกเทคโนโลยีผู้นำวันนี้อาจเป็นผู้ตามในวันพรุ่งนี้ได้เสมอ คู่แข่งอย่าง Intel หรือ Samsung ก็ทุ่มเงินมหาศาลเพื่อไล่ตามให้ทัน แต่บทวิเคราะห์นี้กลับชี้ไปที่ศัตรูอีกตัวหนึ่งที่น่ากลัวกว่า ซึ่งไม่ใช่บริษัทคู่แข่ง แต่เป็นปัญหาเชิงกายภาพเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ นี่คือจุดที่เรื่องราวมันน่าสนใจขึ้นไปอีกขั้น เพราะการแข่งขันมันไม่ได้อยู่แค่ว่าใครจะทำชิปได้เล็กกว่ากันอีกต่อไปแล้ว แต่ศัตรูที่แท้จริงที่ทุกคนในอุตสาหกรรมกำลังเผชิญหน้าอยู่ก็คือ ความร้อนและพลังงานครับ
ความร้อนกับพลังงาน
ใช่ครับ Data Center ที่เป็นเหมือนสมองของ เอ ไอ ทั่วโลกตอนนี้กำลังกลายเป็นเตาอบขนาดยักษ์ที่สูบพลังงานไฟฟ้าในระดับที่น่ากลัวมาก
หมายความว่าต่อให้เรามีชิปที่เร็วที่สุดในโลก แต่ถ้ามันร้อนเกินไปหรือกินไฟมากเกินไปจนเราจ่ายค่าไฟไม่ไหว มันก็ไม่มีประโยชน์
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ ปัญหานี้ใหญ่กว่าที่หลายคนคิดมาก และนี่คือจุดที่ TSMC กำลังจะทิ้งห่างคู่แข่งไปอีกหลายช่วงตัวด้วยเทคโนโลยีใหม่ของพวกเขา ไม่ใช่แค่ สอง นาโนเมตรที่กำลังจะเริ่มผลิตนะครับ แต่ตัวเปลี่ยนเกมที่แท้จริงที่บทวิเคราะห์พูดถึงคือเทคโนโลยีถัดไปที่เรียกว่า เอ สิบหก
เอ สิบหก
และนวัตกรรมที่มาคู่กันที่ชื่อว่า Super Power Rail ครับ
เอ สิบหก Super Power Rail ฟังดูไฮเทคมากเลยค่ะ ช่วยอธิบายให้เห็นภาพหน่อยได้ไหมคะว่า มันเปลี่ยนเกมยังไง ทำไมแค่ระบบจ่ายไฟถึงสำคัญขนาดนั้นคะ
ได้เลยครับ ลองนึกภาพตึกระฟ้าสูง ๆ ที่ต้องเดินสายไฟจากชั้นล่างสุดขึ้นไปจ่ายไฟให้ทุกชั้นสิครับ มันทั้งรก ซับซ้อน แล้วก็มีการสูญเสียพลังงานระหว่างทางมหาศาล
อืม
นั่นคือวิธีที่ชิปส่วนใหญ่รับพลังงานในปัจจุบัน แต่เทคโนโลยี Super Power Rail ที่ว่านี้ มันเหมือนกับการปฏิวัติการออกแบบตึกใหม่ทั้งหมด ให้มีระบบสายส่งไฟฟ้าแรงสูงฝังอยู่ในโครงสร้างแกนกลางของตึกเลย
อ๋อ
มันย้ายระบบจ่ายไฟไปไว้ที่ด้านหลังของแผ่นซิลิคอน ทำให้จ่ายไฟได้ตรงจุดขึ้น มีประสิทธิภาพสูงขึ้น และที่สำคัญที่สุดคือ สร้างความร้อนน้อยลงมหาศาล นี่ไม่ใช่แค่การปรับปรุงเล็กน้อยนะครับ แต่มันคือการเปลี่ยนพิมพ์เขียวของการสร้างชิปไปเลย
เข้าใจแล้วค่ะ มันคือการแก้ปัญหาที่ต้นตอเลย แทนที่จะหาทางระบายความร้อนที่ดีขึ้น ก็หาวิธีสร้างความร้อนให้น้อยลงตั้งแต่แรก
ใช่ครับ และผลลัพธ์ของมันก็คือชิป เอ สิบหก จะสามารถประมวลผลได้เร็วกว่าเดิมมาก แต่ในขณะเดียวกันก็กินไฟน้อยลงอย่างมีนัยสำคัญสำหรับ Data Center ที่กำลังเผชิญกับบิลค่าไฟที่พุ่งทะยาน แล้วก็ปัญหาเรื่องการหาพลังงานสะอาดมาป้อนระบบ
ค่ะ
นี่ไม่ใช่แค่ฟีเจอร์เสริม แต่มันคือ ทางรอดที่ทุกคนต้องการ นี่คืออาวุธลับที่ทำให้ TSMC ไม่ได้แข่งกับใคร แต่กำลังสร้างทางออกให้กับทั้งอุตสาหกรรมครับ
แน่นอนว่าเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยและเปลี่ยนโลกขนาดนี้ ต้องมาพร้อมกับการลงทุนที่มหาศาลมาก ในบทวิเคราะห์ระบุว่า TSMC วางงบลงทุนหรือ CAPEX สำหรับปี สองพันยี่สิบหก ไว้สูงถึง ห้าจุดสอง ถึง ห้าจุดหก หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ
ครับ
ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งจุดแปด ถึง สอง ล้านล้านบาท ตัวเลขระดับเนี้ยมันเป็นงบประมาณแผ่นดินของบางประเทศได้เลยนะ ทำไมลูกค้าถึงยอมจ่ายแพงขนาดนั้นสำหรับชิปที่ผลิตด้วยเทคโนโลยีใหม่นี้คะ
คำตอบมันเรียบง่ายแต่ทรงพลังมากครับ เพราะสิ่งที่ TSMC ขายมันไม่ใช่แค่ชิปอีกต่อไปแล้ว แต่คือความคุ้มค่าทางเศรษฐศาสตร์ หรือ economic value ที่คู่แข่งอย่าง Intel และ Samsung ยังให้ไม่ได้ในตอนนี้
อื ม
ลองคิดดูว่าถ้าเราเป็นเจ้าของ Data Center การที่ชิป เอ สิบหก ช่วยให้เราเพิ่มพลังการประมวลผลได้เป็นเท่าตัว โดยไม่ต้องสร้างโรงไฟฟ้าเพิ่ม หรือลงทุนระบบระบายความร้อนใหม่ที่ซับซ้อน มันช่วยประหยัดเงินได้มากกว่าค่าชิปที่จ่ายไปหลายเท่าตัวเลยครับ
อ๋อ
ต้นทุนที่สูงลิ่วของชิปจาก TSMC จึงกลายเป็นสิ่งที่คุ้มค่าอย่างยิ่งในระยะยาว
ภาพที่เราเห็นจนถึงตอนนี้คือ บริษัทเดียวที่กุมเทคโนโลยีที่สำคัญที่สุดของโลกเอาไว้ แล้วก็กำลังแก้ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของอุตสาหกรรมได้ แต่ทั้งหมดนี้มันตั้งอยู่บนเกาะไต้หวัน ซึ่งเป็นหนึ่งในจุดที่เปราะบางทางภูมิรัฐศาสตร์ที่สุดในโลก มันคือสูตรสำเร็จของความเสี่ยงที่ทุกคนกลัว ดังนั้น TSMC เลยต้องเริ่มเดินเกมหมากรุกที่เดิมพันสูงที่สุด นั่นคือการกระจายอาณาจักรของตัวเองไปทั่วโลก ซึ่งแต่ละก้าวที่เดินมีความหมายซ่อนอยู่มหาศาลเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ นี่คือบทต่อไปของเรื่องราวที่สำคัญไม่แพ้เรื่องเทคโนโลยีเลย การกระจายความเสี่ยงนี้ไม่ใช่แค่แผนสำรอง แต่มันคือกลยุทธ์หลักให้ความอยู่รอดและเติบโตในทศวรรษหน้าเลย เรามาไล่ดูกันทีละจุดนะครับ เริ่มที่สหรัฐอเมริกา ที่รัฐแอริโซนา ตอนนี้พวกเขากำลังเร่งสร้างโรงงานแห่งที่ สอง หรือ Fab สอง ให้เริ่มผลิตได้เร็วขึ้นกว่ากำหนดเดิม คือขยับมาเป็นปี สองพันยี่สิบเจ็ด
ซึ่งการตั้งโรงงานในสหรัฐอันนี้น่าจะชัดเจนว่าเป็นการเดินเกมตามแรงกดดันทางการเมือง จากกฎหมาย Chips Act แล้วก็เพื่อเอาใจลูกค้ารายใหญ่อย่าง Apple Nvidia เอ เอ็ม ดี ที่อยู่ในอเมริกาโดยตรงใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ นั่นคือเหตุผลหลัก แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นในบทวิเคราะห์คือ TSMC ไม่ได้หยุดแค่นั้น พวกเขามีการซื้อที่ดินผืนใหญ่เพิ่ม เพื่อเตรียมสร้างสิ่งที่เรียกว่า Gigafab Cluster
Gigafab Cluster
ครับ หรือกลุ่มโรงงานขนาดมหึมาในที่เดียวกัน มันคือการส่งสัญญาณว่านี่ไม่ใช่แค่การมาเปิดสาขา แต่เป็นการปักฐานที่มั่นระยะยาวในแผ่นดินอเมริกาเลย
แล้วที่อื่นในโลกล่ะคะเป็นอย่างไรบ้าง
พอเรามองไปที่ญี่ปุ่นที่เมืองคุมาโมโตะ เรื่องราวจะต่างออกไปอีกครับ โรงงานที่นั่นเดินหน้าไปได้สวยงามมาก และมีสิ่งที่น่าประหลาดใจคือ อัตราการผลิตที่ได้ผลดี หรือที่ในวงการเรียกว่า yield มันสูงเกินความคาดหมายไปมาก
คำว่า yield เนี่ยมันสำคัญขนาดไหนคะ ช่วยอธิบายเพิ่มได้ไหม
คำว่า yield ในวงการนี้สำคัญเหมือนลมหายใจเลยครับ ถ้าคุณผลิตแผ่นเวเฟอร์ซิลิคอนหนึ่งแผ่นที่มีชิปหลายร้อยตัว แต่พอทดสอบแล้วใช้ได้จริงแค่ครึ่งเดียว อีกครึ่งเป็นของเสีย
อืม
นั่นแปลว่าต้นทุนของคุณจะพุ่งขึ้นเป็นเท่าตัวเลย การที่โรงงานใหม่ในญี่ปุ่นที่เพิ่งสร้างเสร็จสามารถทำยิวได้สูงขนาดนี้ มันพิสูจน์ให้โลกเห็นว่า TSMC ไม่ได้แค่สร้างโรงงาน แต่พวกเขาสามารถโคลนนิ่งสูตรลับความสำเร็จและมาตรฐานการผลิตที่ซับซ้อนสุดๆ ของตัวเองไปที่ไหนก็ได้ในโลก ซึ่งเป็นสิ่งที่คู่แข่งทำได้ยากมาก
ค่ะ
ส่วนในยุโรปที่ประเทศเยอรมนีตอนนี้ยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นวางรากฐานครับ
การกระจายโรงงานไปทั่วโลกแบบนี้ทำให้เกิดคำถามสำคัญเลยค่ะว่า แล้วสถานะของไต้หวันกำลังจะลดความสำคัญลงหรือเปล่าคะ หรือนี่คือสัญญาณการย้ายฐานทัพหลักออกจากเกาะ
นี่คือประเด็นที่สำคัญที่สุด และคำตอบจากแหล่งข้อมูลก็คือ ไม่เลยอย่างชัดเจนครับ
อ๋อ
เสี่ยงในการผลิตเทคโนโลยีรุ่นที่รองรองลงมา ไม่ใช่การย้ายฐานหลัก นี่คือการสร้างป้อมปราการหลาย ๆ แห่งทั่วโลก โดยที่กองบัญชาการหลักยังคงอยู่ที่เดิมครับ
ถ้าอย่างนั้นพอจะสรุปภาพรวมได้ว่า วันนี้เราได้เห็นแล้วว่า TSMC กลายเป็นผู้กุมชะตาโลก เอ ไอ ได้อย่างไร ด้วยเทคโนโลยีที่ทิ้งห่างคู่แข่งไปไกล พวกเขากำลังเปลี่ยนจากการแข่งขันด้านความเร็ว ไปสู่การแก้ปัญหาใหญ่เรื่องพลังงาน ด้วยนวัตกรรมอย่าง เอ สิบหก และสุดท้ายคือการเดินเกมบนกระดานโลก เพื่อกระจายความเสี่ยงและปักหมุดอนาคตของตัวเองไว้อย่างรัดกุม
มีอีกตัวเลขหนึ่งที่น่าทึ่งและอยากเสริมทิ้งท้ายครับ ซึ่งมันช่วยสรุปภาพความแข็งแกร่งของพวกเขาได้ดีมาก ในบทวิเคราะห์ระบุว่า แม้ TSMC จะทุ่มงบลงทุนหนักขนาดนั้น คือเกือบ สอง ล้านล้านบาทในปี สองพันยี่สิบหก แต่ในขณะเดียวกัน บริษัทยังสามารถเพิ่มเงินปันผลให้กับผู้ถือหุ้นได้อีกครับ
แปลว่าอะไรคะ การลงทุนมหาศาลขนาดนั้นไม่กระทบเงินในกระเป๋าเลยเหรอคะ
ไม่กระทบเลยครับ สิ่งนี้สะท้อนถึงความแข็งแกร่งของกระแสเงินสด และความมั่นใจอย่างมหาศาลที่ผู้บริหารมีต่ออนาคต มันบอกเราว่าการลงทุนครั้งใหญ่นี้ไม่ใช่การเดิมพันที่เสี่ยง แต่เป็นการลงทุนที่พวกเขารู้อยู่แล้วว่าจะสร้างผลตอบแทนมหาศาลกลับมา จนสามารถดูแลผู้ถือหุ้นไปพร้อม ๆ กันได้ มันคือการประกาศความเชื่อมั่นที่ดังกว่าคำพูดใด ๆ ทั้งสิ้นครับ
เป็นประเด็นที่ส่งพลังมากค่ะ แล้วขอทิ้งท้ายด้วยคำถามให้เราได้ไปขบคิดกันต่อ ในขณะที่ TSMC สร้าง Gigafab Cluster ขนาดใหญ่ในประเทศอย่างสหรัฐ มันอาจจะช่วยแก้ปัญหาความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์เรื่องหนึ่งไปได้ แต่มันกำลังสร้างปัญหาใหม่ขึ้นมาหรือเปล่า โลกกำลังจะถูกแบ่งเป็นสองขั้วทางเทคโนโลยีหรือเปล่าคะ คือขั้วของประเทศที่มีโรงงาน TSMC แล้วขั้วของประเทศที่ไม่มี แล้วมันมีความหมายอย่างไร เมื่อเทคโนโลยีการผลิตที่สำคัญที่สุดของมนุษยชาติในยุค เอ ไอ กำลังกระจุกตัวอยู่ในมือของชาติมหาอำนาจเพียงไม่กี่แห่งคะ